อ้าวอ่านพร้อมกันจออีงอ
จออีงอจิง
จออกอ
จิ้งจอก
ต้องอ่านทุกคนนะคะอ่านทุกคนออกเสียงทุกคนลูก อ้าวจออืองอ
จออืองอจึง
จออือดอ
จออือดอจึง
จอเอบอ
จอเอบอเจ็บ
ออกเสียงกับเพื่อนนะคะจอเออ
จออือ
คนที่ขี้เกียจครูจะให้ออกมาชี้ อ่านทีละคน นะ เพราะฉะนั้นต้องอ่านทุกคนนะคะอ้าวจอเอาจอเอาเจ้าไม้โท ออกเสียงใหม่ค่ะ
จอเอาเจ้าไม่โทเจ้า
โอเคจออ
จอจอ
จออจอ
จอจอ
จอเอกอ
จอเอโกแจ
คำต่อไปนะคะจอเอ
จอเอ
กออะนอ
กออะนอกัน
เจ ต่อไปค่ะจอไอ
จอไอใจดออีดีใจดี
ต่อไปชออะนอ
ชออะนอฉัน
อ้าวอ้าปากนะไม่อ้าปากอ่านไม่ได้นะลูกชออีกอ
ชออีกอชี
ต่อไป ตัวอะไรคะตัวอะไรคะ
ชอ
ชอโอกอ
โอกอชก
ชอโอนอ
ชอโอนอชน
ต่อไปชอนออะชะนะ
ชอนออะชนะ
ต่อไปชอโอมอ
ชอโอมอชม
พอ
ออูไม่คู่
เอาใหม่ค่ะพออู
ออูไม่เอกคู่ชมพู่
ทีนี้นักเรียนอ่านเป็นคำนะลูกนะต่ออ่านจิ้ง
จิ้งจอก
ไหนจิ้งจกตรงไหนจิ้งอะไรคะ จิ้งอะไร
จิ้งจอก
จิ้งจอกจึง
จึง
จืด
เจ็บ
เจอ คำอะไรคะเจ้า
เจ้า
จอ แจก
แจกัน